อ่า เดี๋ยวเราจะมา ดี ไอ วาย สำหรับรถ ที่ไม่มีปุ่ม เอ ซี ของผมก็ไม่มีนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมา ดี ไอ วาย นี่ขอบคุณพี่พีรยศในกลุ่ม วีโก้เก่าด้วยนะครับผม อ่า ที่มอบมาให้ฟรีเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามา ดี ไอ วาย กันนะครับ ปุ่ม เอ ซี ตัดแอร์นะครับ โดยไม่ต้องปิดสวิตช์ พัดลม หรือสวิตช์ตัวปรับอากาศ แอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ตัดแทนนะครับ เดี๋ยวมาดูการเสร็จว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต่อนะครับผม อ่า ถ้าเราหงายสวิตช์อย่างนี้ดูนะครับ แถวบนจะมีสี่เส้นนะครับ แล้วแถวล่างจะมีหนึ่งเส้นครับ เส้นล่างนี่คือไฟหรี่นะครับ อ่า สอง ส่วนที่ตรงข้ามกับไฟหรี่ก็จะเป็นสายดินสองเส้นนะครับ นี่นะครับ ต่อเข้าดินเลยนะครับ เนี่ย สองเส้นนี้นะครับ ที่ตรงข้ามกับไฟหรี่ต่อเข้าดิน แล้วไอ้สองเส้นนี้เอาไปเข้าสายสัญญาณ สันสายสัญญาณนะครับ เพื่อให้คอมตัดจะอยู่ หลังแผงฟิวส์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเส้นสี ฟ้าส้มนะครับ ต้องตัดล้วงเข้าไปใต้นี้นะครับผม แล้วตัดเส้นนี้ให้ขาด แล้วก็ ต่อคอมไว้นะครับผม อยู่ใต้นี้นะครับผม พอเราต่อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ผมใช้หางปลานะครับ ความจริงมันมีสวิตช์ มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เอาไว้ต่อเข้ากับ ตัวนี้เลยนะครับ ผมจะง่ายกว่า แต่ก็ราคาจะสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึง แต่ที่ผมทำเองก็คือว่าใช้หางปลาทองเหลืองย้ำเอาแล้ว ท่อหดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับ ตอนนี้คอมยังไม่ทำงานนะครับ อ่ะ อันนี้คอมทำงานก็จะมีสวิตช์สีเขียวนะครับผม ได้ยินเสียงคอมทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปิด อ่า อ่ะเดี๋ยวดูต่อฟังเสียงนะครับ อ่า แต่วันนี้อากาศมันเย็นคอมเลยไม่ค่อยทำงาน อ่า แล้วมันก็จะมีเป็นสวิตช์ไฟหรี่ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ ถ้าเปิดไฟหรี่แต่อันนี้มันก็สว่างมาก นี่นะครับ สามารถเอาไปทำกันได้นะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงคอมทำงานเลยนะครับ พัดลม ติดพัดลมหน้าเครื่องไว้ จะได้ยินชัดเจนอยู่ โอเคครับผม